สิบ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเมลาเนีย ทรัมป์นอกเหนือจากพาดหัวข่าว หนึ่ง เธอคือหนึ่งในสองของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เกิดนอกสหรัฐอเมริกา เมลาเนีย ทรัมป์เกิดในสโลวีเนียทำให้เธอเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนที่สองที่เกิดนอกสหรัฐอเมริกา สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งอีกคนที่เกิดในหมวดหมู่เดียวกันกับเมลาเนีย ทรัมป์ก็คือลูอิซา เคทเธอรีน จอห์นสัน ซึ่งเธอเป็นภริยาของจอห์น ควินซี อดัม ประธานาธิบดีคนที่หกของสหรัฐอเมริกา และเธอเกิดที่ประเทศอังกฤษ สอง เมลาเนียเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเพียงคนเดียวจากประเทศคอมมิวนิสต์ เมลาเนียเกิดในสโลวีเนีย ในวัยเด็ก สโลวีเนียเป็นส่วนหนึ่งของอดีตประเทศยูโกสลาเวีย ซึ่งเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ เธอเติบโตในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าเซฟนิกา ซึ่งชาวเมืองส่วนใหญ่ไม่ได้ร่ำรวยมากนัก แม้จะเป็นเช่นนั้น ผู้คนก็ยังรู้ว่าเมลาเนียหรือเมลาเนียคนัฟ ซึ่งเป็นชื่อที่เธอถูกเรียกในสมัยนั้น เธอเป็นคนเก๋ไก๋เสมอ ไม่เคยใส่เสื้อผ้าจากร้านค้าทั่วไป สาม ไม่มีสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนใดที่เป็นภรรยาคนที่สามของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเหมือนเธอ เมลาเนียอาจเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง แต่เธอเป็นภรรยาคนที่สามของทรัมป์ โดยภรรยาคนแรกของทรัมป์ชื่อว่าอีวานาทรัมป์ ส่วนคนที่สองชื่อว่ามาลาเมเปิล สี่ เธอเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเพียงคนเดียวที่พูดภาษาอื่นนอกเหนือจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรก ไม่มีสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนใดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาที่เคยพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรก มาลาเนียเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่พูดได้หลายภาษา นอกจากนี้เธอยังพูดภาษาต่างๆได้มากกว่าสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนอื่นๆในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา นอกจากภาษาสโลวีเนียแล้ว เธอยังสามารถพูดภาษาอังกฤษ เยอรมัน อิตาลี และเซอร์เบียได้อีกด้วย ห้า เมลาเนียยังเป็นนางแบบที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ก่อนที่จะเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกา เมลาเนีย ทรัมป์เป็นนางแบบที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เธอเคยถ่ายแบบให้กับนิตยสารมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Vanity Fair จี คิว Harper's Bazaar และ Vogue นอกจากนี้ เธอยังเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกาเพียงคนเดียวที่ถ่ายแบบนุด รวมถึงถ่ายแบบลงในนิตยสาร British จี คิว เมื่อปี สองพัน อีกด้วย หก เมลาเนียยังปรากฏตัวในโฆษณาทางโทรทัศน์อีกด้วย ย้อนกลับไปในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมลาเนียได้แสดงโฆษณาทางโทรทัศน์เป็นครั้งแรก โดยเธอได้ร่วมแสดงโฆษณาของบริษัทประกันภัย แอร์แฟรก ที่มีฐานอยู่ในสหรัฐอเมริกา โฆษณาชิ้นนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ผู้บ้าคลั่ง และยังมีมาสคอตเป็ดชื่อดังของ แอร์แฟรก อีกด้วย เจ็ด เมลาเนีย ทรัมป์เป็นหนึ่งในสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกาที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ เมลาเนีย ทรัมป์สูงมากกว่าที่คุณคิด เธอมีความสูงถึง ห้าฟุตสิบเอ็ด นิ้ว หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เมื่อเธอเทียบกับคนอื่นๆ ที่เธอพบเจอ เธอจะมีความสูงเสมอกับอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งอีกสองคน ก็คือ เอเลนอร์ โรสเวลล์ และ michelle obama แปด เมลาเนีย ทรัมป์เลื่อนการก้าวเข้าสู่ทำเนียบขาว สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนอื่นๆ ไม่เคยชะลอการย้ายเข้าทำเนียบขาว โดยสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนอื่นๆ จะย้ายเข้าทำเนียบขาวทันทีที่สามีของตนย้ายเข้าทำเนียบขาว เมลาเนียแตกต่างจากคนอื่นๆ ตรงที่เธอต้องรอถึง ห้า เดือนเต็ม ก่อนที่เธอจะย้ายเข้าไปอยู่กับโดนัลด์ทรัมป์สามีของเธอในทำเนียบขาว เก้า มีข่าวลือแพร่สะพัดว่าเธออาจไม่เคยอยู่ในทำเนียบขาว โดยมีข่าวลือแพร่สะพัดว่าเธอไม่เคยอาศัยอยู่ในทำเนียบขาวกับโดนัลด์ทรัมป์เลย เรื่องราวอีกแบบหนึ่งก็คือเธออาศัยอยู่ในบ้านใกล้กับโรงเรียนของลูกชายกับพ่อและแม่ของเธอ สิบ มีข่าวลือด้วยว่าทรัมป์ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันในทำเนียบขาวมากนัก มีข่าวลือหนาหูว่าครอบครัวทรัมป์แทบไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันเลย นอกจากนี้แหล่งข่าวยังบอกว่าพวกเขานอนคนละห้องนอนและมีตารางเวลาต่างกันโดยสิ้นเชิง ขอขอบคุณข้อมูลจาก inspire dot net สวัสดีครับ